คลิกไปเห็นไหมมันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยเห็นไหมมันจะเป็นเมาส์เสียงเบามากๆเห็นไหมครับตอนนี้ผมกดไปแล้วเห็นไหมเอามือมาทาบแบบนี้ได้เลยนะแล้วก็หมุนได้เลยนะการหมุนเนี่ยมันจะหมุนแค่ประมาณตรงแค่ข้อมือนิดเดียวนะแล้วก็
และวันนี้ก็มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทจาก YouTube ติดตะกร้า Shopee ลูกค้าจะได้ coin cashback ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด หนึ่งพัน บาทสำหรับออเดอร์ที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับและ coin จะถูกส่งไปสินค้าภายในเดือนมกราคม หกสิบแปดนี้ครับไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับ
เมาส์ที่ชื่อว่า Delux เอ็ม หกหนึ่งแปด mini นั่นเองนะ ตัวนี้จะเป็นเมาส์ไร้สายนะครับ ก็อยู่ในกล่องเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับ แบบธรรมดาเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงข้อมือเห็นไหมแบบนี้ผมจะรูปให้ดูแล้วกันนะ แต่เมาส์แนวตั้งเนี่ยมันจะช่วยในการที่ข้อมือเราไม่บิดแบบนี้นะ มันจะเข้ากับสรีระในการที่เราจะใช้ข้อมือในการหมุนเมาส์หรือว่าเคลื่อนที่นั่นเองนะแล้วกล่องด้านหน้านะครับก็จะมีบอกสเปคคร่าวๆนะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อเป็นแบบว่า Dual Mode ได้นั่นเองนะ เห็นไหมตรงนี้ Dual Mode เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อแบบ สองจุดสี่ แล้วรวมถึงการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth สี่จุดศูนย์ ได้นั่นเองนะ แล้วก็พอร์ตชาร์จของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Type C นะ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยก็จะ built in มาให้เลยนะ อยู่ที่ พัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเมาส์แนวตั้งแบบไร้สายนั่นเองนะ และที่สำคัญตัวนี้จะเป็นเมาส์แบบเสียงเงียบด้วยนะ คลิกไปมันจะไม่มีเสียงหรือเสียงเบานั่นเองนะ และส่วนความละเอียดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ นั่นเองนะ แต่สามารถปรับได้นะ ปรับให้มันต่ำกว่านี้ก็ได้ จะเป็น แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหกร้อย ก็แล้วแต่ตามสะดวกนะ Compatible กับตัว Mac โอ เอส รวมถึง Windows สิบ ก็คือใช้ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Mac หรือว่า Windows นะ อันนี้ก็จะบอกว่าพอร์ตชาร์จเป็นแบบ Type C นั่นเองนะครับ แล้วส่วนด้านหลังของเขาก็จะมีบอกสเปคคร่าวๆนะ แต่อย่างไรเนี่ยสเปคทั้งหมดเนี่ยผมจะลงไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะ ก็ไปอ่านกันต่อเองแล้วกันนะ ส่วนสีให้เลือกเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะ เนี่ยตามนี้เลยนะ จะเป็นลักษณะเรากดตรงนี้ แต่ว่าถ้าเป็นเมาส์แนวนอนก็จะเป็นแบบแบบนี้นะ ข้อมือเราก็จะลงไปแบบนี้นั่นเองนะ ซึ่งมันก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ถ้ามาใช้แบบนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็กดแบบนี้ การปรับตัวในการใช้ก็ไม่ยากมากนะ ก็ลองใช้ดูนะ น่าจะทำให้คุณน่าจะง่ายกว่านะ เท่าที่ผมลองดูนะ รู้สึกว่ามันเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น แล้วก็น้ำหนักมันไม่ไปลงที่ข้อมือแบบทั้งหมดเลยนะ มันก็สามารถเคลื่อนไหวได้สะดวก ส่วนการปรับเปลี่ยนการใช้นะ ก็เริ่มปรับตัวแป๊บนึงนะครับ อาจจะต้องทำความชินกับมันหน่อย แต่ในระยะเวลาไม่นานนั่นเองนะ ก็สามารถเคลื่อนได้เหมือนกับเมาส์ที่เราใช้แหละ เห็นไหมครับ เพียงแต่ว่าปุ่มมันอาจจะย้ายตำแหน่งหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ตัวที่เป็นเป็นตัวคลิกขวาเนี่ยมันก็จะไปอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเห็นปะแต่ว่าพูดง่ายๆว่าเมาส์มันจะไปอยู่ปกติมันจะกดเป็นแนวนี้ แต่ว่าเรามาเปลี่ยนตรงให้มันอยู่ด้านข้างนั่นเองนะครับ ก็เอามาเทียบให้ดูแล้วกันนะสำหรับเมาส์นะ ใครที่อยากจะหาเมาส์ที่เป็นแนวตั้งแบบนี้นะ แล้วก็มีปัญหาข้อมือเนี่ยก็ลองดูเองแล้วกันนะ เมาส์ตัวนี้ก็ราคาไม่ได้แพงมากนะ เมื่อเทียบกับ Logitech นะ จริงๆแล้วตั้งใจจะซื้อ Logitech นะ แต่ราคามันแอบแพงไปนิดนึงนะ ก็เลยดูตัวนี้นะ ก็ไหนๆละก็เอามารีวิวบอกกันนั่นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ถ้ามีประโยชน์หรือว่ามีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ